ข้อ 5 คือ ข้อ 5 คือ พระรัตนตรัย ลูกใส่ชุดนี้อยู่ โอเคไหม ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดของ ธงชัยพระอรหันต์พูดตาม ชุดที่เราใส่นี้เป็นชุดของ ธงชัยพระอรหันต์พูดพร้อมกันเอง ชุดที่ ลูกเณรใส่พูดภาษาตามยายชุดที่ลูกเณรใส่ เป็นชุดของ ธงชัยพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นผู้ฉลาดสูงสุด เพราะฉะนั้นลูกเณร จึงต้องเป็นผู้ ศึกษา เพื่อเข้าถึง ความฉลาดสูงสุด ลูกชี ต้องศึกษา เพื่อเข้าถึง ความเป็นพระอรหันต์ สุด ความเป็นผู้มีบุญ น้อยหรือมาก สาธุความ